สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ MEILYREACT ค่ะ วันนี้อยู่กับการ reaction รายการกินกันกับเตนิวนะคะ ซึ่งเทปนี้ก็จะเป็นเทปที่ลูกๆของเรานั่นเองเจมีไนน์โฟร์ทนะคะ จะมาดื้อมาซนมาแบบ ป่วนกับรายการกับพ่อๆของเขาแค่ไหนเนี่ย เตนิวเนี่ยก็เป็นเหมือนพ่อๆนะคะพ่อๆป้าป๋ากับ daddy นะคะของเจมีไนน์โฟร์ท เหมือนกับแบบลูกในไส้อาจจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่านะคะ
กินกันกับเตนิว Special EP
Special EP
ชีสบูเหรออร่อยทุกเวลา สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับรายการกินกันกับเตนิว
สวัสดีครับ
Special นะครับ
Special special นะวันนี้
ซึ่งวันนี้ ก่อนที่เราจะไปกินอะไรกันเนี่ยฉันขอไปรับลูกแป๊บนึงแกโทรมาแกเลิกเรียนแล้ว
ทำไมต้องไปรับที่ไหนอนุบาลอะไรเนี่ย
นั่นไง
อนุบาลสักพัก แกดู TikTok เยอะแกเห็นพวกชีสบอร์ดแกอยากทำบ้าง
แกนี่ก็ทำตัวแบบเด็กโตเร็วเหมือนกันนะ
เขาเห็นฉันเป็นกูรูด้านของกินไงก็เลยโทรมาฉันกับเพื่อนของมัน
เออคนเดียว
เธอเพื่อนอยู่เรียนกันเหรอ
ใช่โรงเรียน
เอาไปเราไปรับพร้อมกันเลยไหม
ไปรักเขาหน่อยแล้วกัน
ไป
คือในชีสบอร์ดเราจะมีชีสแบบหลากหลายชนิดแบบสัก4-5 ชนิดขึ้นไปอย่างเงี้ยมาใส่ไว้ในหนึ่งจานก็แบบเลือกกินกับ
และเชอรี่เมจิกน่ารู้มาก
ไม้กับถั่ว
ชอบกินชีสเด็กเราก็จะกินชีสเฉพาะแต่ที่เราชอบแต่เรากินถั่วหมดแต่ว่าเอาจริงบ้างมันมีศิลปะของการกินคนที่กินได้เป็นก็จะงงๆ
น่ารักมาก
เอาจริงตอนที่แบบเข้าสังคมแรกๆก็กินไม่เป็นเหมือนกัน
เข้าสังคมไม่ได้
เข้าสังคมแรกๆกินไม่เป็น
แล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้แบบอยู่ในสังคมแล้ว
มาแล้ว
โอ้ยแกรออยู่นี่เอง
โอ้ย
ยืนรอเนี่ย ยืนรอนานไหมลูกเอ้ยมาขึ้นรถขึ้นรถ
โอ้ยลูกเอ้ยร้อนไหม โอ้
ขึ้นรถขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน ไม่ใช่ลูกที่นี่สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เก็บไปฉันรู้จะได้
อันนี้ลูกเธอเหรอ
เป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเนี่ยเป็นเพื่อนกันครับ เขาบอกกี่ครั้งอย่าคบ
โอ้โห
ดูท่าทางจะจริตมากเลยนะ เป็นนี่นะเป็น feel แบบ
มารับลูกไปโรงเรียน
เป็นพ่ออุปโลกไม่ใช่พ่อจริงๆพ่ออุปโลกก็ไม่มีแม่เป็นกอริลลาเกิดไข่มาเอง
อุปโลก อุปโลกก็คือสมมติขึ้นมา
อ่า
นี่เรียนด้วยกันก็เนี่ยลูกฉันไปตอบได้ลูกเธอตอบไม่ได้
โทษทีลูกอยู่ในอินเตอร์ลูกอยู่ใน
อ่า
ภาษาอังกฤษลูกได้ใช่ไหมอยู่สีเหลืองแล้วนะเหลือ
โอ้ย
yellow เอาวันนี้เราอยู่กับเจโฟนะฮะก็เห็นเล่น TikTok บ่อย
แกอยากกินชีสบอร์ด
แกอยากกินชีสบอร์ดอยากแบบจัดไปอวดเพื่อนลง TikTok อะไรอย่างนี้เราก็เลยตั้งใจจะพาแกไปจัดชีสบอร์ดที่
แกอยากอวดเพื่อนด้วย เอาแล้วเราไปจริงๆเลยเหรอพี่
เราไปจริงๆลูกจะได้ไม่อายใครเดี๋ยวนี้พ่อจะพาไปซื้อเลือกซื้อได้เลยตามใจพ่อมีตังค์พ่อ
ช็อต
พ่อได้ลูกเลี้ยงนี่แหละ ลูกรวยกว่าเพราะลูกทำงานแต่เด็กใช่ลูกทำงานแต่เด็กเก็บเงินไม่เยอะนะ
เรารู้จักกันมานานเรื่องเรียนด้วยกันตั้งแต่สมัยไหน
แต่เรา ก็เรียนตั้งแต่สมัยเข้ามาวงการแรกๆเลยครับ
แล้วแกพาลูกเกเรหรือเปล่าโดดเรียนบ้างไหม
ไม่เกลียดว่าลูกฉันนะคิดว่าลูกฉันพาไม่ดีหรอกลูกฉันเรียนเก่งมาก
สวมบทบาทกันจริงจังมาก
สอบเข้า จุฬาได้รู้ไหมคณะอะไรลูกศิลปกรรมศาสตร์ ไม่ใช่เหรอมีติดใช่ไหมลูกครับคือชีสบอร์ดเนี่ยเด็กๆรู้จักกันหรือเปล่า
อุ้ยโฟร์ทเหมือนลูกจริงเลยอ่ะ
ไม่ใช่ตามกระแส TikTok อย่างเดียวลูกต้องรู้จัก
มันคือต้นคริสต์มาสครับ
อันนี้คือไม่ได้หาจาก Google นะรู้เองนะ cheese board หรือเรียกอีกชื่อว่า cheese plate คือการนำชีสหลายๆชนิดมาเรียงกันบนถาดเพื่อความสวยงามและมีช้อนส้อมอันนี้คือต้องไปดู Google จุดเริ่มต้นอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสและอิตาลี
เอาคุณผู้ชม ต้องไปดู หลังๆเริ่มกระจายไปทางอังกฤษเริ่มนิยมในสเปนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็เป็นการเอาชีสมาตกแต่งวางเรียงกันสวยๆและกินกับพวกเครื่องแหนมเครื่องเคียงต่างๆเช่นพวกถั่วเอยผลไม้เอย
ไม่ใช่ แล้วก็เนื้อสัตว์แปรรูป
โคคัสเอยอะไรพวกนั้นและก็จะนิยมในช่วงเทศกาลคริสต์มาสก็แบบเป็น feel กิจกรรมที่แบบทำกันในครอบครัวโอเค
มันก็เหมือนแหนมเนืองเหมือนกันเนาะ
ถึง
มา
เหมือน
แล้ว
ถึงแล้ว
ไม่ได้กุลฟิลเลย
เมนะทุกคน
มันอร่อยไหมอะทุกคนฉันไม่เคยกินนะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Gourmet Market นะครับแล้วจริงๆ
อ่า
Gourmet Market มันกว้างใหญ่มาก
แล้วแม่
แต่ว่าที่เดินตามมามันดันมีเสียงหัวเราะออกมาเลยครับหัวเราะมาจนถึงที่นี่
กูเม่นี่ก็เป็นธุรกิจของ กูเม่ในเลือดข้นคนจาง
เพราะเสียงมันจะเป็นวัวหัวเราะด้วยนะพี่ใช่
ใช่มันเป็นยังไงเสียงหัวเราะไง
อืม
มันจะมองแล้ว
ใครสอนลูกเนี่ยน่ารักจริงเชียว
โอ้
และนี่ก็คือชีส
ย
The Laughing Cow
ท่ามกลางชีสที่ละลานตาสายตาของฉันสบตากับตาหวานๆเพียงผู้เดียวเท่านั้น
อันนี้เป็นรุ่น X Portion ก็คือจะมี8ชิ้นอยู่ข้างใน
วัวตาหวานมาก
แล้วพี่เจชอบกินชีสตัวไหนครับก็ถ้าชอบอะนะก็จะเป็นตัว original ตัว X อุ้ยสมัยตอนนั้นยังไม่มีรถไฟฟ้าเลยกินชอบกินกับกล้วยเกี่ยวอะไรกับรถไฟฟ้าเด็กมากตอนนั้นเด็กมาก อันนี้เป็น
เจก็พูด
ชีส สามเหลี่ยม
โป๊ะเลยแก่มากยังไม่มีรถไฟฟ้า
เอาหนึ่งเลยดีไซน์น่ารักสองมีความนัวนุ่มละมุนผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวอะไรเงี้ยแล้วมันตัดรสแล้วมันกลมกล่อมมาก
อ่า
อยากจะแนะนำ แฮม flavor นะมีกลิ่นแฮมอ่อนๆหอมมาก
อย่าสอนหนังสือสังฆราช
สอนจระเข้ว่ายน้ำ
ใช่อย่าสอนคนหัวล้านให้หวี
เออ
อันนี้ฉันชอบกินเดี๋ยวจะสอนให้กินเดี๋ยวซื้อกล้วยลองกิน
ได้เลยเดี๋ยวผมไปจระเข้นะวันนี้
กล่าวโดยสรุปนะครับวันนี้เราก็ได้หยิบชีสมาหลากหลายแบบมากจริงๆชีสในท้องตลาดอะไรมันมีชื่อแบรนด์คล้ายๆกันเยอะมากแต่ที่ฉันเลือกและฉันไว้ใจต้องเป็น
อ่า
Laughing Cow วัวหัวเราะเท่านั้นคือฉันเดินมาปุ๊บเนี่ยราวกับว่าสายตาฉันเห็นแค่ยี่ห้อเดียวเลย
ได้เลยไปซื้อของที่ใช้ทำชีสบอร์ดกันดีกว่าครับผลไม้เอ่ยถั่วเอ่ยโขงกันเอ่ย
ไปคนเดียวเลยไป
<laughs> น่ารักอ่ะ
เฮ้ยอันนี้เย็นๆเลยอ่ะพี่แจ๊
ข้าวนี่มาครับ
ใส่มัสการ์ดมา
มากินกับกล้วยได้ไหม นี่คือที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
Where is กล้วย I want big banana
มีผลไม้อบแห้งตรงนี้นะ
เลิศ อ้าย
โอเคตอนนี้เราได้วัตถุดิบมาพอสมควรนะครับ
สำหรับการกินเป็นระยะเวลาเท่าไหร่
ทั้งวัน วัตถุดิบมันเยอะมากเลย
เดี๋ยวงั้นเราจะไปหยิบชีสเพิ่มแต่นี่คือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราจะมา mix and match กับชีสเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าชีสบอร์ดของพวกเราเนี่ยจะสวยสดงดงามขนาดไหนครับ
จัดไป
อ่ะ
กลับบ้านเรานะลูกเพราะหลังจากที่พ่อไม่ได้เลี้ยงดูลูกนานก็อยากจะเอาอกเอาใจก็ซื้อบ้านหลังใหม่ให้เลย
เอา แล้วไหนไหม
โอ้โห
หนึ่งตรงนั้นใช่ไหม
ล้างห้องน้ำอยู่ ก็หลังจากที่เราได้ไป Gourmet Market กันนะครับไปเตรียมวัตถุดิบมาทำชีสบอร์ดมีพวกผลไม้มากมายแล้วก็มีนี่ชีสของ The Laughing Cow ของแท้ต้องเป็นวัวสีแดงหัวเราะอยู่เท่านั้นคือถ้าเป็นวัวที่อย่างอื่นที่แบบยิ้มแย่ไม่นับยิ้มมุมปากไม่นับต้องหัวเราะเท่านั้น
เอาหัวเราะวัวร้องไห้ไม่ได้นะ
และ ต้องเป็นสีแดงเท่านั้น จะได้หยิบสิ่งนี้มาเป็นชีส 8P original ชีสรูปน้องสามเหลี่ยมที่หอมละมุน creamy นัวๆกินง่ายมากกินกับกล้วยนี่อร่อยสุดๆและยังมีสารอาหารให้พวกเธอที่เป็นเด็กวัยกำลังโตได้รับเป็นอย่างเต็มที่ด้วยสารอะไรบ้างแคลเซียมว้าวเธอจะได้ตัวสูงๆกัน
นี่สูงไม่พอหรอ
ยังไม่พอ
แล้วก็มี สิ่งวิตามินที่มีความจำเป็นต่อร่างกายมากมีวิตามิน B12 อันนี้ก็จำเป็นต่อการทำงานของสมองแล้วก็มีอะไรอีกวิตามินดีไอตัวสามเหลี่ยมที่เป็นตัว 8P เนี่ยนอกจากจะมีรส original เนี่ยยังมีอีกรสหนึ่งคือรสแฮม สำหรับคนที่ต้องการความแบบ หอมกลิ่นแฮมโดยที่แบบไม่ได้มีเวลาซื้อนี้อันนี้เขา two in one เขามีกลิ่นแฮมอ่อนๆในตัวแต่ก็ยังคงความ creamy อร่อยนัวอยู่ในตัวเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นใครที่อยากแบบว่ามีลูกเล่นอ่ะ กินเลยดีกว่ามันจะเป็นเหมือนแบบความสุขในวัยเด็กของเราเพราะตอนเด็ก ไม่เคยมีเลย ซื้อมาหนึ่งก็ต้องค่อยๆกินนะแล้วเรากินเนี่ยเราจะต้อง ถนอมมันไม่ให้มันเบี้ยวอ่ะเกิดมาเหมือนต้องค่อยๆจับละมุนแล้วก็กินเป็นสามเหลี่ยมแล้วกัดคำหนึ่งกล้วยคำหนึ่งกัดคำหนึ่งกล้วยคำหนึ่ง
คนที่ถนอมอ่ะคือเตนะแต่
หมดไหมอย่าเพิ่งกินหมดเลยนะ เอาเป็นในปาก มันมีทั้ง
นิวคือเตรียมทำลายล้าง
มันมีทั้งความเค็มความหวานความอะไรมันลงตัว
อร่อยอร่อยอร่อย
คล้ายๆกล้วยอ่อน มีความนัวๆมันๆเลย แล้วคุณหยิบอะไรมาครับ
อ้าว
อันนี้มาเป็นแบบว่า packaging มันสะดุดตามากเลยใช้เป็น cheese dipper ครับผม
รู้ไงว่านี่ของใช้พวกนี้อะไร
เพราะว่ามีวัวหัวเราะสีแดง
ไอ้
ข้างในมันเป็นแบบว่าขนมปังแท่งกรอบๆอะไรอย่างเงี้ยครับพร้อมแบบว่า cheese dip พกพาไปได้แบบว่าทุกที่เลย อร่อยแถมแคลเซียมสูง
เธอเอาอะไรมาเจม
ผมหยิบสองอันนี้มาครับเป็นเบลครับอยากกินสุดไปเลยใช่ไหมล่ะเป็นสี่เหลี่ยมเป็นชีสลูกเต๋าครับเนื้อหนึบอร่อยแล้วก็กินเพลินอันนี้คือกินไปหมดแพ็คนึงแล้วนะครับนี่นะครับแล้วก็
โอ้โห
เขาไม่ใส่เงินเขาระวังด้วยเด้อ
มันมีสองรสอันนี้ผมหยิบมาเป็นรส original and รสสตรอเบอรี่นะครับรสชาติเหมือนโยเกิร์ตเลยน่ารักสุดๆแล้วก็มีรสอื่นๆด้วยให้เรากินกันนะครับลองไปซื้อกันดูนะครับ
ของนิวหยิบอันนี้มา Babybel มาครับ ซึ่ง Babybel อาจจะเป็นรส original ชีสแพ็คเล็กพกพาสะดวกพกพาที่ไหนก็ได้ง่ายๆแล้วก็เต็มไปด้วยแร่ธาตุแล้วก็สารอาหารครบถ้วนเหมือนเดิมเลยวิตามินดีที่อยากได้อยากใช้เนี่ยก็มีอยู่ในนี้กินง่ายอร่อยด้วยวิธีทำก็ส่วนมากก็ผมชอบไปทอดหรือจริงๆมันแกะ snack กินเล่นเลยก็ได้
แค่คิดว่าไปทอดก็น่ากินแล้วอ่ะชีสทอดอ่ะ
แต่นี่คือออกไหมพอที่มันทอดอ่ะพอมันทอดปุ๊บพอที่แบบข้างในมันโดนความร้อนมันจะแบบ มันกัดแล้วมันแบบ
ข้างนอกมีความกรอบๆข้างในก็จะเยิ้มๆไปทำทีฉันก็เหนื่อยๆแล้วไปทำให้กินมา
ไปทำก่อนนะ พาลูกไปทำด้วยก็ได้จะได้ฝึกสัมพันธ์พ่อลูก
มาพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างนี้ฉันก็เชื่อว่าพวกเราวันนี้จะต้องมีความสุขกันแน่นอนตามสโลแกนของ The Laughing Cow นะครับชีสวัวหัวเราะอร่อยได้ทุกเวลาครับ
แต่จริงๆอ่ะนิวเคยเอาไอ้ชีสแบบนี้เนี่ยมาตีไม่มาตีแล้วก็ทำเป็นไอ้นี่ชีสเค้ก
เหรอ เหรอ
ก่อนอื่นเราจะตอกไข่ก่อน
Yes father
นี่
นี่
เจมีไนน์โฟร์ทเนี่ยเอาอย่างพ่อนะอย่าตีกันอย่างนั้นนะ
นี่ของผมใช้เบบี้เบลครับแล้วเบบี้เบลแกะออกมาก่อนเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเมื่อแกะพลาสติกของเบบี้เบลออกมาแล้วภายในจะมีแว็กซ์นะครับเพื่อกันแบคทีเรียนะครับเราต้องแกะออกมาก่อนนะครับค่อยทามีหลายๆท่านนะครับไม่ว่าทำมา2
อ่า
layer นะครับเราแต่ตัวชีสออกมา โอเค
อ่าเล่นอะไรกัน
เดี๋ยวไอ้กุ้ย ไม่เข้าอ่ะ มันร้อยแก้วเลย
เนี่ย
เราจะทำเป็น
เราจะเป็น
ต้นคริสต์มาสใกล้เข้าเทศกาลคริสต์มาสแล้วงั้นถ้าเป็นต้นคริสต์มาสก็ เนี่ยได้แล้วนะ เอายาก
โอ้ย
เดี๋ยวเราเอาสามเหลี่ยมไปทอดดีกว่า
คือจะสั่งเป็นมาทอดเหรอ
ลองได้ไหมฉันว่ามันก็น่าจะอร่อยเหมือนกันเพราะดูดีไซน์เป็นสามเหลี่ยมมันเป็น feel ชิ้นพิเศษในเซตนี้จะมีชิ้นพิเศษหนึ่งอัน
แต่อันนี้มันจะนิ่มๆกว่านะครับ
เฮ้ย feel เทมปุระเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อลืมใส่ชีสเดี๋ยวไม่ มีทุกอย่างไม่เดี๋ยวชีสเป็นไฮไลท์ของงานนะ
เรียบร้อย
เฮ้ยดูชีสหน่อย
หนึ่งสองสาม
นี่ก็เดี๋ยว
โอ้ ว้าวโอ้ย
นี่คือ
น่ากินมาก
พี่นิว
ผลผลิตของเรา
ผมว่าดีของเรา อ๋อ
ฟินกว่าชีสก็คือชีสชุบแป้งทอดแล้วเขาที่เขาบอกว่าอะไรยิ่งกว่าก็คือการชุบแป้งทอดสีนี่เองอะ
เออ
เดี๋ยวไม่เธอไหวก่อน
อร่อยมาก อร่อยอ่ะ มาก็เราดูผลงานเราดีกว่า นี่อ่ะเห็นไหม cheese board ของน้องโฟร์
อ่าสวยนะ
อันนี้เขาจะมีคนโฟร์ได้ทำสิ่งนี้มาเป็นของขวัญชีส special เขาตั้งใจทำให้เพื่อนของเขา
อ่า
ให้มันเป็นแบบว่าคล้ายๆเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณแป๊บนึงนะขอบคุณนะเพื่อน
กินจะลงมาก
เอามาเราพูดเอง
ได้
คุณลองลิ้มรสแบบ
ก็นี่จะเป็น layer แบบว่าต้นคริสต์มาสนะครับข้างล่างก็จะเป็นแฮมนะครับโรยด้วยชีสแฮมกินกับชีสก็อร่อยชีสกินกับแบบว่าขนมหวานก็อร่อย
มันผิดใช่ไหมคนกินกับช็อกโกแลตเนี่ย
นี่ ก็เลยบอกในการกินชีสกับของต่างๆเหมือนแฟชั่นเราจะ mix and match ยังไงก็ได้
อ่า
โอเคฉันว่ามันยังไม่ครบนะมันยังขาด
ข้าวอะไรบางอย่างใช่ไหม
อะไรบางอย่างฉันจะเอาผลิตภัณฑ์จาก Cheese Dipper มาพาลูกชาย
ตั้งใจจะเข้ามาเป็นอะไรเนี่ย
กิ่งก้านใบ
เออได้อยู่
อืม
และนี่คือผลงาน cheese board นะครับร่วมกันของพวกเราทั้ง 4 คนครับ
คอนเซ็ปต์ก็จะเป็นต้นคริสต์มาสเพราะว่าใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะครับข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นของคาวแล้วข้างบนเนี่ยก็จะเป็นแนวของหวานหรือผลไม้ครับ
อ๋อน่ารักมาก
ใช่
เพื่อแบบว่าอันนี้เป็นรากฐานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อันนี้เป็นหวาน
แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นชั้นไหนก็ตาม เราจะมีชีสอยู่ในทุกชั้น ในการสื่อว่าชีสเนี่ยจะอยู่กับอะไรก็เข้ากันได้ ก็จะเป็นกับของคาวผลไม้หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมีตัวเธอผลไม้แห้งช็อกโกแลต
โอ้วิเศษ
นี่ใส่เป็นยังไงถ้าหัวใส่มันจะเต้น
อะไร
ยังมันเสียโอ้ย เดี๋ยวสิยังไม่พร้อมเขาบอกว่าหมวกนี้ใส่แล้วมันจะต้องเต้นเอว
<laughs> เอออ๋อ
เต้นดีกว่า
เฮ้ย
มาแล้ว
ไอ้บ้า
ไม่จริงมั้ง
น่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรวะ
อ่า
อะไร เจ็บเหลืออะไร
<laughs>
ไม่น่าจะเต้นได้หรอกมั้งติดความได้ก็
เพลง
ความรักจากใจไม่บอกสิ
เพลงคือบอก <laughs> บอกไวมาก
ปกติเวลาจะถ่ายรูปเนี่ยเขาจะมีการพูดชีสพูดเชิ้ตอะไรใช่ไหมแต่เรารู้สึกว่ามันแบบมันเอาไปแล้ว การจะถ่ายรูปของครอบครัวเราต้องพูดว่าชีสโมเนาะอร่อยได้พูดนะ
อ่าน่ารักมากอุ้ยป้าน่ารักมาก
เราเอาไปใช้ได้เวลากับเพื่อนๆเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทริคนี้ ระหว่างนี้ทานของฟังกันดีกว่า อุ้ย นี่คือน่ากินขึ้นโผขึ้นโผ
ขึ้นโข ภาษา สับแสงของเขาอะนะ
หนึ่งสองสาม เย้ หมดเลยเหรอ นี่เขาไม่อร่อยเลยอ่ะ
อร่อยมาก
โอ้น่ากินมากอ่ะ
มีความเค็มของชีสนิดนึงแล้วก็ความแครกเกอร์มีความกรุบกรอบแล้วก็กลิ่นของกล้วยแล้วก็บลูเบอรี่สตรอเบอรี่มันแบบ
อยากลองเลยอ่ะไม่เคยกินอ่ะ
blend กันได้พอดีเลยแล้วมีน้ำผึ้งอีกที่น่าสนใจมันเป็นแบบหอมๆพอดี
ใช่ มันมีความหอมน้ำผึ้งมีความแบบเปรี้ยวหวานแล้วมีความกรอบที่เป็น texture ของแครกเกอร์
โอ้ย น้องเมย์
เอาตรงๆแล้วดูแบบว่าไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันเข้ามาก
ใช่แต่มันเข้ามันอร่อยมากทำนี้ไปขายได้เลย
ถ้าโค้ชทำขายซื้อจะเป็นไร
ซื้อ
แม้แต่ว่าเหมือนเขาบอกว่าการทำ cheese board อะที่เมืองปักที่เขาทำมัน feel แบบที่บอกต้อนรับแขกทำให้แบบบรรยากาศมันสนุกแล้วก็เป็นเหมือนมีแขกหรืออะไรมาบ้านเราก็จัด cheese board กินกันง่ายๆอะไรเงี้ยมัน
เขาบอกว่ามันแบบเตรียมพวกอาหารวัตถุดิบอะไรง่ายๆ
ง่ายๆนะทำกัน3 ชั่วโมงอ่ะ
วันนี้นะครับพวกเราทุกคนก็สนุกสนานกันมากเลยนะครับแล้วก็ได้มากินของอร่อยๆกันแบบนี้ด้วยนะครับแต่ว่าเราจะส่งต่อความอร่อยนี้กันไปด้วยนะครับเพราะว่าทีมงานครับได้เตรียมชีสครับมาเป็นของขวัญให้กับบ้านเด็กกำพร้าด้วย
ช็อตเวอร์ อืม
เดี๋ยวเราจะส่งต่อความสุขนี้ไปให้เขาเลย
ได้ แถมเรานะครับมีกิจกรรมสุดพิเศษให้กับคนที่ดูรายการในตอนนี้ด้วยนะครับเพียงแค่ทุกคนนะครับตอบคำถามเข้ามาว่าดูรายการแล้วอยากกินชีสชนิดไหนจาก The Laughing Cow นะครับพร้อมเหตุผลโดนใจครับ
ครับผมสามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ Facebook นะครับ The Laughing Cow Thailand นะครับพร้อมกับติด Hashtag ว่า The Laughing Cow TH ครับผมถ้าคนที่ตอบคำถามได้โดนใจนะครับรับของรางวัลพรีเมียมไปเลยครับด้วยกันนะครับมาได้กันเยอะๆนะครับ
และใครนะครับที่อยากได้น้องหมวก The Laughing Cow ที่โฟร์ทใส่อยู่ที่ใส่แล้วจะเต้นตลอดเวลาที่ตอนนี้โฟร์ทก็ขายเต้นอยู่นะแต่ว่ากล้องมันจับให้อยู่ใครอยากได้หมวกน่ารักแบบนี้นะครับตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นะครับที่กรุงเทพมาร์เก็ตทุกสาขานะครับ
และวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง Gourmet Market ด้วยนะครับที่ให้พวกเราเนี่ยมีวัตถุดิบดีๆแบบนี้นะครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับและสุดท้ายนะครับต้องขอขอบคุณ The Laughing Cow ด้วยนะครับแล้วก็ทำให้พวกเรานะครับได้ทำเมนูชีสอร่อยๆแบบนี้กินด้วยกันนะครับ
ครับเจมีโฟร์ทมีอะไรฝากไหมครับผลงาน
ปีหน้าก็จะมีซีรีส์ครับซีรีส์คู่ครับเป็นเรื่อง
อ่า
My Love Make Up นะครับเขียนรักด้วยยางลบซีรีส์แบบว่ามัธยมน่ารักน่ารักนะครับใช่ก็สามารถไปดูกันได้ครับปีหน้าก็จะ on แล้ว
มีบทพ่อไหมมีบทพ่อไหม
เตรียมรับไปเหรอ
ผลงานเพลงของเราสองคนนะ
แล้วเมื่อกี้ที่เต้นกันเลยครับเอาอะไรว่ามาครับผมครับแล้วก็อยู่เฉยๆก็น่ารักของโฟร์ทครับ
เตนิวอิงซีรีส์
ซีรีส์นะครับผม
ที่สุดน่าดูมาก
on air ปลายปีนี้แล้วเหมือนกันครับ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับบ้านหลอน on Sale ครับผมก็ขอติดตาม
อ๋อ เรื่องนี้ก็
ก็ฝากรายการกินกันกับ
ตั้งตารอ
ครับเราจะไปกินกันที่ไหนจะพาใครมาเที่ยวแบบนี้อีกติดตามกันด้วยนะครับ
อวยพรปีใหม่กับคริสต์มาสรวมกันเลยดีกว่า เริ่มจากเจมส์ก่อนเจมส์มีอะไรอยากอวยพรทุกคน
ขอให้ทุกคน รวยๆนะครับสุขภาพแข็งแรงครับมีความสุขมากครับแล้วขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีกว่านี้
เย้
ครับขอให้ปีหน้าเป็นปีที่มีความสุขทั้งปีนะครับขอให้คิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองคิดถึงใครก็ให้คนนั้นมาหาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากนะครับสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้มีเสียงหัวเราะทุกวันเหมือนรับเป็นข่าวครับ
อ่า
ก็สำหรับคริสต์มาสปีนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนอย่าคิดมากนะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยมีอะไรก็ทิ้งไว้ในปีที่แล้วเลยครับ
ต้องมีการเล่นคำทิ้งไว้คริสต์มาสแต่ไม่อยากให้คิดมาก
อ่า
ครับก็ฝากรายการกินกันกับเตนิวแล้วพวกเราสี่คนด้วยนะครับเจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการครับ
บ๊ายบาย
ชีสบูเหรออร่อยที่ทุกเวลา แต่ละแบบเนี่ยมันกินแบบไหนได้บ้างอะไรเงี้ยมันกินแบบสามเหลี่ยมอันนี้เป็นแบบอะไรลูก
เป็นแบบหัวพวงครับพวง
เสียเงินเรียนส่งอินเตอร์แบบพวง
ลูกผมก็เข้าเรียนศิลปะนะครับ
แกอาจจะถามเป็นนักวิทยาศาสตร์มากกว่านะ ลองเปลี่ยนแนวให้แกเรียน มา เข้าไปเลยนะลูกนี้
เอาเป็นพ่อลูกเองเหรอ โอ้ยน่ารักมาก น่ารักมากคือใครทั้งแบบ สรรหาเตนิวแล้วก็เจมีไนน์โฟร์ทอยู่ด้วยกัน ใครเป็นคนทำทำอีก <laughs> ชอบมากดีมากคือแบบเป็นเคมีที่แบบ พ่อๆกับลูกๆจริงๆอ่ะน่ารักแต่ว่า เตกับ น้องจรัสของเขามันก็ต้องมีความ shot feel กันตลอดเป็น signature นะคะน่ารักน่ารักมากๆอุ้ยอยากจะพูดเรื่องนี้นิดนึง วันก่อนใช่ไหมน้องเจมส์เขาได้แบบเหมือนกับไปทำบางอย่างมากับฟันเราไม่แน่ใจนะว่าเป็นวีเนียร์หรือเป็นแบบ snap on snap on ก็คือแบบชั่วคราวเนี่ยเหมือนเราใส่อย่างเงี้ยที่มันจะถอดได้ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามถ้าน้องเขาเลือกจะทำแล้วเราอยากให้ทุกคนอ่ะ support cheer up ให้กำลังใจเขาให้เขามั่นใจในสิ่งที่เขาทำมาเพราะว่าเราเห็นหลายคนไปคอมเมนต์แบบ ไม่โอเคอยากได้แบบเดิมแบบเสียใจมากนู่นนี่นั่นมากแบบ ยังไงอ่ะมันเหมือนกับเราตัดสินใจไปทำบางสิ่งบางอย่างแล้วเราก็อยากได้ความมั่นใจเนาะเราก็อยากคิดว่าถ้าเป็นเราอ่ะถ้าเป็นเราเราแบบทำบางอย่างมาแล้วมีคนมาบอกว่าอุ้ยไม่โอเคอ่ะแบบเดิมดีกว่าไม่น่าทำไม่อะไรเงี้ยเราว่าเรา fail นะเออแล้วยังไงเขาทำแบบไหนเขาก็น่ารักอ่ะเขาก็เป็นเขาอ่ะเออเราอยาก support เขาที่เป็นเขาที่ตัวตนเขามากกว่าที่จะแบบมาโฟกัสกับเรื่องแบบ แค่ฟันแล้วมา fail แล้วมาคอมเมนต์ในทำให้เขาเสียความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออยังไง GMM ก็น่ารักที่สุดในใจมามีเสมอไม่ว่าจะเป็นแบบเวอร์ชั่นไหนก็ตามค่ะเออว่าไปเนาะนะคะยังไงก็ฝากติดตามรายการMEILYREACT ด้วยแล้วก็มีคอนเทนต์ไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้แนะนำเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย